อริยะ แปลว่าละ จากข้าศึก ไม่จมลึก อยู่ในโลก โศกสลาย จนไม่มี ข้าศึกใหญ่ ทางใจกาย เพราะจางคลาย คือวิโยค เป็นโลกเย็น เป็นปุถุชน กันทำไม ให้นานเล่า จะตายเปล่า ไปทั้งชาติ ฉลาดเห็น มันมีทาง ชนะทุก ทุกประเด็น อย่ามัวเป็น ปูโสม เรื่องโคมลอย ทิฏฐิว่า ตัวกูและของกู มุ่งมาล้างมันอยู่ อย่าท้อถอย กิเลสหลายเริ่มมาลาย ไม่รัดร้อย นี้คือรอยอริยา รีบหาเถิน ขอนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติ จังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด แรม สิบสาม ค่ำก็ยังอยู่ในช่วง เทศกาลบุญกฐิน บุญกฐิน หลายวัดก็ ทอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางวัดก็ยังไม่ได้ทอด ยังเหลือเวลาอีกประมาณ สองอาทิตย์ หรือประมาณ ครึ่งเดือน วัดบ้านสวนควนขนุนก็ยังไม่ได้ทอด วันนี้ก็จะมีการประชุมด้วย ประชุมเตรียมจัดงาน และก็กิจนิมนต์วันนี้ เดี๋ยวตอน เย็น สิบเจ็ดนาฬิกา หรือว่าตีห้าบ้านเรา ได้รับนิมนต์ไป สวดสมโภชฉลองนาค หรือพูดเป็นภาษา ธรรมดาว่า สวดผ้า สวดผ้าไตรจีวรที่จะบวช นาคที่ว่านี่เป็น ลูกชายของดอกเตอร์พิสันนุ่นเกลี้ยง น้องมอสน้องมอสนี่เป็นเด็กจบนอก ดอกเตอร์พิสันท่าน ภายหลังท่านเปลี่ยนนามสกุลใหม่นะ นามสกุลเดิมนุ่นเกลี้ยง ปัจจุบันนามสกุลท่านคือกิรติดุสิตโรจน์ ลูกชายนี่เก่งมาก ไปเรียนอยู่ต่างประเทศตั้งแต่อายุน้อยๆสำเนียงก็เลย คล้ายๆคนต่างประเทศอยู่บ้าง <laughs> แต่ก็ท่องได้ดี ความจำก็ดีพอใช้ได้ ให้ซ้อมขานนาควันก่อน วันนี้ก็มีการ สวดผ้าตอนเย็น บ้านอยู่ใกล้ๆกับวัด บ่อพระโสพลประชาสรรค์ ก็ทราบว่าเจ้าภาพนี้นิมนต์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ก็คือท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธร ด้วย แล้วก็พระปลัดวิเชียร เจ้าวาดวัดเขาอ้อด้วย เนื่องจากว่าผู้บวชมีความประสงค์อยากจะบวชที่วัดเขาอ้อ เนี่ย เรื่องของ วิถีชีวิตคนเราอาตมาเคยโพสต์ใน Facebook ว่า ระหว่างเด็กวัด ที่ตั้งใจฝึกหัดอบรมอยู่กับหลวงพ่อหลวงตาตาล่วงล่วงปู อยู่วัดบ้านเรา แล้ว ได้ประสบความสำเร็จเป็นใหญ่เป็นโตได้ดิบได้ดีนี่มีมาเยอะ หรือว่าอดีตนายกรัฐมนตรี ที่ท่านพูดอย่างไม่อายว่าท่านนี้เป็นเด็กวัดมาก่อน ได้รับการฝึกหัดอบรมจากวัด แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจศึกษาเล่าเรียน จนได้เรียนจบชั้นสูงสูง แล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีน้ำอดน้ำทน ประสบความสำเร็จ เป็นนายกรัฐมนตรีหรือ คนที่ทำหน้าที่การงานดีๆในบ้านเมือง มากมาย ที่ไปจากเด็กวัด ส่วน นาค ที่พูดเมื่อสักครู่นี่ เป็นเด็กจบนอก <laughs> ลูกชายของท่านด็อกเตอร์นี่ ได้รับการดูแลอย่างดี ถือว่ามีความพร้อม ก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วย ก็ถือว่าเป็นคนที่มีอนาคตไกลคนหนึ่ง วันแรกที่ โยมพ่อด็อกเตอร์พิสันนำมาฝากที่วัดบ้านสวน ระหว่างที่ฉันเช้าอยู่อาตมาก็มองมองดู ว่าพฤติกรรมของเขา ที่มันจะฝึกยากหรือเปล่านะเพราะว่า ทางญาติหรือว่าคุณพ่อเขาบอกว่า อุปนิสัยของเขาอาจจะ แตกต่างจาก บ้านเรา นิดหนึ่งก็คือเขาไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่เด็ก ก็เลยอาจจะมี นิสัยไม่เหมือน คนไทยหรือว่าเด็กบ้านเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่า เขามีความตั้งใจนะเพราะอาตมาถามว่าเขาเต็มใจบวชไหมนี่ ไม่ใช่บังคับให้ลูกบวชนะ บอกอ๋อเขาเต็มใจ เพราะเขา พูดขึ้นเองว่าอยากจะบวชก่อนที่จะไปทำงานทำการเอาจริงเอาจังจริงๆก็มีกิจการแล้ว แต่ว่าอยากจะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องก่อน เป็นความตั้งใจของเขาเอง ก็นี่ก็เป็นเรื่องที่ น่าอนุโมทนา บุญกุศลนะท่านผู้ฟังบุญยิ่งใหญ่นะบุญบวช ถือว่าบุญที่พูดเมื่อตอนต้นรายการช่วงนี้เป็นเทศกาลงานกฐิน วันนี้ไปวัดไหนกันบ้างท่านกวาง ก็รู้สึกว่าหลายวัดนะแต่อาตมานี่โดยมากจะจำวัดที่อยู่ใกล้ๆก่อน อย่างควนขนุนนี่ ควนขนุนที่ใกล้สุดวันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็น วัดรังแคบ แล้วเลยขึ้นไปทางทิศตะวันตกก็วัดไสประดู่ ตำบลเขาปู่อำเภอศรีบรรพต ลงไปทางทิศตะวันออกก็น่าจะเป็น วัดท่าสำเภาเหนือ แล้วก็วัดปากสะ พัทลุงมีสองปากสะ ปากสะปันเตกับปากสะชัยบุรี แต่วันนี้นี่ปากสะชัยบุรี พอท่านดิด นะ การไปทำบุญในที่ต่างๆนี่ก็ถือว่าเรา มีความสบายใจด้วย ปักใต้บ้านเราจังหวัดพัทลุงมี เรื่องราวที่น่าประทับใจในหลายๆที่ โดยเฉพาะพื้นที่ ที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่ อย่างที่บอกว่าอำเภอควนขนุนนี่ถ้าท่านผู้ฟัง ไปวัดต่างๆยังได้พบกับบรรยากาศบ้านๆอยู่ <laughs> นะอย่างเช่นอะไร อย่างเช่นศิลปะพื้นบ้าน สมกับชื่อของจังหวัด พัทลุงเมืองหนังโนรา อู่นาข้าวนี่ เพราะว่า อย่างอาหารการกินเวลาเราไปทำบุญเออนี่ก่อนหน้านี้นี่ เห็นในไลน์กลุ่มของคณะสงฆ์นี่ ท่านอาจารย์สาครพระครูวุฒิสาครธรรมท่าน โพสต์คำคำหนึ่งอาตมาว่าเออเห็นด้วยจริงๆคำนั้นมีความหมายดีนะ ท่านแชร์คำพูดที่เขาพิมพ์ใน Facebook ว่า ถ้าท่านมีเงิน ยี่สิบบาท ท่านไปซื้อข้าวแกงหรือไปซื้อของกิน ก็อาจจะได้อย่างเดียว แต่ถ้าท่านเอาเงินยี่สิบบาทนั้นไปติดพุ่มกฐิน ท่านจะกินอาหารที่อยู่ในงานหรือที่โรงทานที่เขานำมาเลี้ยงนี่ กินกี่อย่างก็ได้ บางคนกินอย่างเดียวไม่พอก้นกลับกัน <laughs> นะแต่อย่าคนเยอะท่านนะให้ลูกให้หลานได้พออิ่มก็นะเพราะว่า บางทีคนที่เขา คือจริงๆไม่มีใครหวงนะของที่มา ทำบุญร่วม ร่วมทาน ในงานกฐินนี่เขาตั้งใจจะให้คนกินอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเอาประโยชน์ส่วนตนมากเกินไปลืมคิดถึงคนอื่นมันก็ไม่ดี นะไม่เหมือนกับ ที่เราเป็นชาวพุทธว่าเรื่องของทานการให้ เป็นหลักเบื้องต้นที่ทุกคนควรจะมี ทั้งวัตถุและก็น้ำใจ เพราะฉะนั้นต้องเผื่อแผ่แบ่งปัน ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งหาย หลวงพ่อปัญญานันทะบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ อย่างน้อยก็ได้ความสบายใจสละ สละความตระหนี่ออกไป จาคะบริจาค ทั้งข้าวของและก็ สละกิเลสที่อยู่ในจิตใจ เพราะฉะนั้นเวลาไปร่วมงานกฐินนี่ กินอิ่มได้เต็มที่ เพราะว่าเรื่องของงานบุญแล้วก็อยาก ไม่ว่าเจ้าวาด พระคุณเจ้าหรือว่าญาติโยม ที่เขานำสิ่งของนำกับข้าวข้าวหวานผลไม้ไป ก็อยากให้คนอื่นได้กินได้รับประทาน เนี่ยอย่างที่บอกว่าบรรยากาศบ้านเรานี่ ไปเที่ยวแล้วยังสัมผัสได้ถึงความอุดมสมบูรณ์มีเสน่ห์เหมือนกันนะ บรรยากาศมีมนต์ขลังเหมือนกัน ถ้าเราไปดูบรรยากาศวัดเก่าๆและยิ่งถ้าเกิดว่า ได้รับได้ กินอาหารเช่น ขนมจีน ด้มจีนแกงน้ำเคย ขนมจีนแกงไตปลา หรือว่า จะเป็นแกงเขียวหวานอะไรก็แล้วแต่นะมันรู้สึกว่าได้บรรยากาศ ข้าวยำก็ดีข้าวเหลียวหลามก็ดี แกงส้มแกงหน่อไม้ ขนมสดมากมาย ขนมเก่าๆขนมโบราณนี่ยังพบเห็นอยู่ปัจจุบันนะ ถ้าไปแถวศรีบรรพต ตลาดนัดนี่ ยังมีขนมมดขนมด้วง ถั่วต้ม ถั่วต้มมีเวลางานทอดกฐิน ที่เขาเตรียมไว้ถวายพระเวลาพระไปนั่ง หรือมาทำบุญที่วัดต่างๆจะจะพบ ถั่วลิสงต้มกับ เขาเรียกอะไรภาษาไทยก็เรียกถั่วรั่ง นี่คุณเมเครือนปันนายังบ้านใจคำนี่ ท่านไปถวายเป็นประจำปีนี้วัดลานแสงวันที่สิบแปดใช่ไหมต่อทิน นั่นเลยต้มไปสักโม่ละ วัดบ้านส่วนวันเสาร์ที่ยี่สิบห้า ไม่ต้องข้อนะ ท่านคงจะ ต้มไม่ต้มก็ตามศรัทธานะ นี่ถั่ว ถั่วรั่งถั่วรั่ง แล้วก็อะไรอีกมีมีเยอะแยะมากมาย นะข้าวข้าวโพดคงต้ม ข้าวโพดต้ม โอ้นึกถึงข้าวโพดหรือว่าคงนี่ ตอนอาตมาเด็กๆนี่ บ้านอยู่ศรีบรรพตเหมือนกันเลยเกิดที่ศรีบรรพตนั่นก่อน แล้วก็ ยายหรือแม่แก่นี่ ไปปิดคงที่ปลูกไว้ในราย แล้วก็เอามาย่างไฟภาษาไทยเอามามกคงมกไอ้ยะหอม หอมประทับใจเลยคงมกนี่แล้วรสชาติมันจะหวานนะ ข้าวโพด ข้าวโพดหรือคงนี่ทำได้หลายอย่างนะนอกจากต้มแล้ว ใส่อาหารก็ได้นะบางคนเอาไปใส่ใส่ส้มตำก็มี แต่ที่เด่นเด่นมากก็คือ คงบวช คง ข้าวโพดอุปสมบท มีน้ำกะทิหรือว่าน้ำตีเป็นอุปชา <laughs> มีน้ำตาลทรายเป็นโกสวด <laughs> แล้วก็มีอัตบาท หนังรอบๆก็คือเป็นซาคู โทรไปถามโยมแม่มันก่อนว่าโยมแม่ไอ้ที่เขาใส่ใน ในกล่องบวชอะไรที่เป็นเม็ดขาวๆอ๋อซาคูเลย แล้วก็ใส่ใส่ ก็ใส่ร้อยก็ใส่สวยนะ นี่หรือว่าผัดก๋วยเตี๋ยว มีผัด ขนมหน้ามัน ถ้าพูดถึงมีนี่รสชาติดีต้อง มี มีมีนางลาดใช่ไหม ที่พัทลุงนี่ขายตอนตลาดเช้าหัวรุ่งนี่โอ้รสชาติดีมากเดี๋ยวปีนี้ อาตมาจะ ซื้อมาถวายพระดีกว่า สั่งโยมไปแล้ว แล้วก็โอ้มากมายของของกินของรับประทาน บรรยากาศคนก็เป็นแบบพี่แบบน้องเป็นกันเอง นะ อย่าง เนี่ยวัดรังแคบในวันนี้นี่ อดีตก็มีพระอาจารย์เผือกโกสโกเป็นเจ้าวาด นี่ มีญาติโยมก็ ทำรูปเหมือนรูปปั้นของท่านเอาไว้เพราะว่า ชาวบ้านก็ยังมีความรบความเคารพความศรัทธามากราบไหว้มาขอพรพระอาจารย์เผือกอยู่เป็นประจำนะปัจจุบันเจ้าวาด รูปปัจจุบันก็คือท่านพระนิพนธ์นรินโท นะวัดรังแคบ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพัทลุงนะประมาณ ยี่สิบสามกิโล ถ้าจากอำเภอควนขนุนก็ประมาณแปดหรือเก้ากิโล นี่วันนี้ แล้วก็วัด วัดปากสะ พอท่านดิษติสโร วัดปากสะพอท่านดิษนี่ท่านมี มีนาม ชื่ออะไรนะพระครูเนคขมมาพิมลนะถ้าจำไม่ผิด พระครูเนคขมมาพิมลพระท่านดิษศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพศรัทธา คนทั่วไปเคารพศรัทธา แม้แต่นักร้องดังๆจำเคยได้ฟังนะ เอกชัยศรีวิชัยนี่ยังเอาไปแต่งเพลงนะ ไปแปลงเพลงของเสรีขอพร สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา แล้วเอกชัยศรีวิชัยก็ไปแปลงเพลงของ เสรี ออกชื่อ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์บ้างพ่อท่านดิษวัดปากสะบ้าง เนี่ยแสดงให้เห็นถึง บารมีของพ่อท่านดิษวัดปากสะ ท่านนี่เป็นผู้ให้นะตามประวัตินะ อาตมานี่ไม่ทันแต่ละได้ฟังจาก ครูบาอาจารย์และญาติโยมผู้สูงอายุผู้สูงวัยเขาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง พ่อท่านดิษนี่เป็นพระที่มี อัธยาศัยดีมีเมตตากรุณาใจคอเยือกเย็น ท่าน ท่านไม่สะสมท่านเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ หรือว่าถ้ารับมาท่านก็จะให้ต่อ จึงมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย บอกว่าลูกศิษย์ของท่านนี่ที่มีจำนวนมาก ก็ประสบความสำเร็จ ไปประกอบอาชีพต่างๆทั้งราชการและก็อาชีพธุรกิจส่วนตัวที่ประสบความสำเร็จ กลับมาก็ได้ตอบแทน ข้าวแดงแกงร้อนหรือว่าข้าวก้นบาตร เนี่ย แล้วลักษณะของพ่อท่านดิษฐ์วัดปากสระนี่ เห็นรูปใช่ไหมญาติโยมในตาของท่านนี่คมนะ พระ ภิกษุที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของศักดิ์สิทธิ์นี่ นอกจากพ่อท่านดิษฐ์แล้วอาตมานึกถึงพ่อท่านเดิม พ่อท่านเดิม พ่อท่านเดิมอาจารย์ของหลวงพ่อจรัญนะ สิงห์บุรีนะ ในตาคมมาก ในตาคมเหมือนมีตะบะ เพราะว่าอย่างในตาของพระท่านดิษฐ์นี่เปรียบเสมือนตาของงู <laughs> ตาตางูนี่ตาดุไหม ตาดนไหม แต่นี่เขาเรียกว่าตาคมก็ตาคมคือมีอำนาจคนมีอำนาจ สังเกตดูก็ได้ญาติโยม คนในครอบครัวญาติพี่น้องของเราหรือคนที่เรารู้จัก ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือว่าลูกน้องหรือเพื่อน แววตาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนนี่มีแววตาส่อแสดงถึงความ เมตตา บางคนก็มีในตาที่มีตบะ มีความแข็ง ก็แล้วแต่นี่ธรรมชาติให้มา พอท่านเด็ดนี่ความสามารถอีกอย่างหนึ่งของท่านก็คือต่อเรือว่างั้น แล้วเรือที่ท่านต่อสามารถ ออกทะเลไปได้ ไกลๆด้วยนะ ออกทะเลไปได้ไกล เรียกเรืออ๋อพอพูดถึงเรือวันนี้นึกขึ้นได้อีกวัดหนึ่งท่านฟัง วัดท่าสำเภาเหนือ ทอดกฐินวันนี้เหมือนกันเอากลับมาพูดถึงพระท่านดิษฐ์ต่อว่า ความที่ท่านสามารถต่อเรือแล้วก็ ท่านนี่ สร้างบารมีหลายๆอย่าง คือช่วยคนช่วยชาวบ้าน แล้วที่ จดจำจนถึงทุกวันนี้ก็คือถนนเนี่ย ถนนที่ตัดจากวัดปากสะ เชื่อมกับถนนสายพัทลุงควนขนุน เนี่ยเส้นนี้ท่านเป็นผู้ที่ เป็นกำลังหลักสำคัญให้ประสบความสำเร็จ เปรียบเสมือนการสร้างบารมี นะ บารมีอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมามีสิบอย่างหลักๆที่พระคุณเจ้าท่านนำมาสวดในงานมงคลต่างๆกล่าวถึง การบำเพ็ญของพระพุทธเจ้าตั้งแต่เรื่องของทาน การเสียสละการให้ ศีลการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ความประพฤติให้ถูกต้องดีงามตามพระธรรมวินัย เนกขัมมะ การออกบวชการปลีกตัวออกจากกาม ปัญญาความรอบรู้ ความอยากรู้เหตุผลเข้าใจสภาวะของสิ่งทั้งหลายตามที่เป็นจริง วิริยะคือความเพียร มีความแกล้วกล้าไม่เกรงกลัวปัญหาและอุปสรรค มีความพยายามบากบั่น เรื่อยไป วิริยะบารมีนี่หมายถึงว่า ต้องพยายามเรื่อยไปนะแม้จะเจอปัญหาอุปสรรคก็สู้ไม่ถอย ขันติความอดทน มีความ ทนทานด้านจิตใจนะในข้อนี้นะ ทนทั้งกายทนทั้งใจ แต่ต้องอยู่ภายใต้อำนาจของเหตุผล แล้วก็มีธรรมกำกับขันติเนี่ย จึงจะประสบความสำเร็จได้ ไม่ลุอำนาจของกิเลส สัจจะคือความจริง จริงต่อตนเองจริงต่อผู้อื่นมีความจริงใจพูดจริงทำจริง อธิษฐาน ตั้งใจว่าจะทำอะไรแล้ว เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น ไม่ทอดทิ้งสิ่งที่อธิษฐานเอาไว้ นี่บารมีข้อนี้ชัดเจน ถ้าไม่มีบารมีข้อนี้นี่ จะไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นได้เลยจริงๆทุกข้อสำคัญแต่ว่า อธิษฐานนี่เป็นข้อที่เด็ดเดี่ยว ถ้าท่านผู้ฟังจำได้ตามพุทธประวัติ ทรงนั่งคูกาย ขออภัยไม่ใช่คูกายนั่งกายตรงและคูขา อุชุงกายัง แล้วก็คูขาเข้ามาโดยรอบนะที่เราสวดเราแปลกันอยู่ เดี๋ยวอธิษฐานมั่นเด็ดเดี่ยวว่า ถ้าหากความไม่บรรลุจะไม่ยอมลุกจากอาสนะที่นั่งตรงนี้ เด็ดเดี่ยวมาก และประการต่อมาเรื่องของเมตตา รักใคร่ปรารถนาดีมีไมตรีจิตคิดเกื้อกูลผู้อื่น ทั้ง เพื่อนพ้องญาติมิตร คนสนิทไม่สนิทเพื่อนร่วมโลกทั้งหลายก็มองว่า มีความเมตตาแผ่ไป อุเบกขา วางใจเป็นกลาง วางเฉยได้สงบเรียบร้อยได้ มีความเที่ยงธรรมไม่เอ็นเอียง ด้วยอำนาจของอคติสี่ ลำเอียงเพราะชอบลำเอียงเพราะชังลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะเขา หรือว่าสิ่งที่มายั่วยุต่างๆ สามารถวางอุเบกขาได้ สำคัญมาก นะ ทีนี้ชื่อที่เรารู้จักก็คือ อย่าง พระเตมีนี่พระเตมีท่านบำเพ็ญบารมีก็เรื่องของเนกขัมมะ พระมหาชนกท่านบำเพ็ญวิริยะบารมี พระสุวรรณสามบำเพ็ญเมตตาบารมี มีความกตัญญูกตเวที พระเนมิราช พระเนมิราชท่านบำเพ็ญอธิษฐานบารมี พระโมสถ พระโมสถท่านบำเพ็ญเรื่องของปัญญาบารมีตั้งแต่เด็กๆแล้ว มีสติปัญญาตั้งแต่อายุยังน้อย พระภูริทัตภูริทัต บำเพ็ญเรื่องศีล ขอยกนิทานมาเล่าเรื่องของครุฑเรื่องของนาค ที่ต่อสู้กัน เรื่องของพญาครุฑเรื่องของนาคเรื่องของงู แล้วก็ พระจันทกุมาร มีขันติมีความอดทนแม้จะโดนกลั่นแกล้งมีการถูกเบียดเบียนทำร้ายต่างๆแต่อดทนมาก พระนารทะ ทรงวางอุเบกขา พระวิทุระ มีสัจจะ แล้วก็ พระชาติสุดท้ายพระเวสสันดร อันนี้คนไทยรู้จักมากที่สุด มันเป็นทานบารมี เพราะฉะนั้นเรื่องของบารมีนี่เป็นสิ่งที่ต้องสร้าง แต่เมื่อสร้างแล้วก็จะ เกิดประโยชน์ กับตัวผู้ปฏิบัติบารมีเองก่อน นี่พูดถึงพระท่านดิษสร้างบารมีทำถนน ทำให้นึกถึงพระภิกษุอีกรูปหนึ่งที่คนไทยทั่วประเทศรู้จักรวมถึงชาวต่างชาติด้วย รู้จักท่านมากที่สุด ก็คือ ครูบาศรีวิชัย ครูบาศรีวิชัยนี่ถือว่า เป็นผู้ที่มี บารมีมากในเรื่องของการสร้างสาธารณกุศลโดยเฉพาะเรื่องของ ถนนขึ้นดอยสุเทพ นี่อาตมามีโอกาสเคยไปเมื่อหลายปีก่อน ที่เคยไปเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ ไปดูโอ้โห เหลือเชื่อว่า เป็น เป็นบารมีของ ของพระภิกษุที่ท่านริเริ่มสร้างขึ้นมาจนแล้วเสร็จ แต่ต้องยอมรับว่า มีญาติโยมอื่นมาร่วมด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้บารมีของครูบาศรีวิชัยก็คงจะ ไม่สำเร็จหรือว่ากว่าจะสำเร็จก็คงใช้เวลาอีกยาวนานหลายปี ไม่รู้รุ่นไหนแต่ว่าในยุคของท่านนี่ถือว่า เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ในตอนนั้นนี่ท่านได้นิมนต์พระสงฆ์ด้วยนะพระสงฆ์มาสวดชยันโต แล้วท่านก็ นั่ง สมาธิ ภาษาสมัยนั้นก็เรียกว่านั่งหนัก การที่ท่านไปนั่งในที่ก่อสร้างทับถนนนี่ถือว่าเป็นการเรียกศรัทธา ให้ญาติโยมและพุทธบริษัท ศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ร่วมกัน ระดมทุนทรัพย์ในการ ถวาย ปัจจัยไทยทานต่างๆหรือวัสดุในการก่อสร้าง ทำทางทำถนน ถือว่า เป็นผู้ที่มีบารมีได้อย่างอย่างชัดเจน นะท่านผู้ฟัง เอาล่ะทีนี้ ต่อไปเรื่องของบารมีแล้ว ใน ช่วงเทศกาลงานบุญอย่างนี้ก็พูดได้ทั้งเรื่องของบุญและเรื่องของบาป ว่าบางที เราพูดแต่บุญอย่างเดียวลืมไปว่าอ๋อ สิ่งที่ตรงกันข้ามของบุญคือบาป นะ เนี่ย ไป หลายๆที่หลายๆงานนี่โดยมาก เขาก็จะมีการทำอาหารเลี้ยงกัน เออมันแปลกนะคนไทยภาคอื่นไม่รู้เหมือนบ้านเราหรือเปล่า ไปงานไหนนี่โดยมากเขาจะมีการ แกง สัตว์ชนิดหนึ่งนะ คือถ้าถ้างานใหญ่นี่ส่วนมาก เขาจะแกงหมูแกงวัวนะ นะ แต่แต่ถ้าถ้าพูดถึงนี่หมูมากจะมากกว่า นะ ทีนี้ถามว่าการที่เขาฆ่าหมูมาเลี้ยงในงานกฐินนี่มัน มันได้บุญหรือได้บาป คือฆ่านี่บาปแน่นอน วัตถุประสงค์ฆ่าแล้วเอาไปทำอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ถ้าขึ้นชื่อว่าฆ่าปาณาติปาตานี่ บาปแล้ว นะ เดี๋ยวพอพูดอย่างนี้ <laughs> ญาติโยมท่านผู้ฟังถ้าไม่เข้าใจ ในความมุ่งหมายหรือเจตนาที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงหรือตรัสเอาไว้เรื่องของ บุญบาปนี่ ก็อาจจะตีความไม่ถูกต้องอะไรแต่ถ้าคนที่ เข้าใจว่าพระพุทธเจ้านี่ตรัสไว้ จำแนกแยกแยะ กล่าวโดยวิภัชวาทแยกแยะก็คือ บุญส่วนบุญบาปส่วนบาป บางอย่างก็ห้ามได้บางอย่างก็ห้ามไม่ได้ ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยและบางอย่างนี่ ถึงห้ามเขาก็ทำ บางอย่างถึงไม่ห้ามเขาก็ไม่ทำ เนี่ย มีเรื่องเล่าว่า ในครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงตรัส เป็นบาลีกล่าวโดยย่อว่าอิทัสโสจติเปจโสจติ ก็คือ มีคนคนหนึ่งแกชื่อว่านายชุนทะ อาชีพนี้เลี้ยงสุกรหรือเลี้ยงหมูขาย เลี้ยงมาหลายปีนะ ขายด้วย ค่ากินเองด้วย นะ แล้วก็แต่ว่าแกเลี้ยงดีนะ ถ้า เลี้ยงหมูบ้านเราโดยมากจะให้กินอะไร กินหยวกกับรำใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีอาหารเม็ดแล้ว นะมีอาหารเม็ดอาหารเสริม ที่นายจุนทะนี่แก แกก็เอาผักดีๆมาให้หมูกิน นะ หมูก็เติบโตอ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่ทีนี้เวลาที่จะฆ่านี่แกก็เอามันไปมัด แล้วก็ใช้ค้อนใหญ่ ถ้าเท่าที่เรารู้จักก็นึกถึงค้อนปอนใหญ่ๆนะ ฆ่าแล้วก็ทุบทุบทุบ เอาค้อนทุบ ตายแล้วก็ทุบอีก หมูตายแล้วก็ทุบ แล้วก็เอาไม้นี่ใส่ในอะไอเข้าไปในปากแล้วก็เอาน้ำร้อนกรอกร้อนๆตอนที่หมูยังมีชีวิตอยู่ เอาถามว่าทำไมต้องกรอกตอนที่มันยังไม่ตาย เพราะว่าวิธีการของคนทำหมูนี่ก็บอกว่า ถ้ามันดิ้นยิ่งดิ้นนี่ ไอ้น้ำร้อนนี่เข้าไป ลวกท้องลวกไส้มันจะ มันจะ ถ้าพูดขออภัยนะมันจะขี้ออกมา ภาษาบาลีท่านเรียกว่าขับครีดออกมา ขับครีดถ่ายออกมาแล้วก็ เครื่องในมันก็จะสะอาดก็อย่างนั้นนะนี่นายชุนทะเขาทำอย่างนี้ ทำอยู่หลายปีนะ ในบาลีท่านกล่าวว่าทำอยู่ห้าสิบห้าปีนู่น ทำอยู่ แต่เป็นเรื่องแปลกว่าห้าสิบห้าปีที่แกทำบาปนี่ ตอนนั้นกรรมยังไม่ส่งผล นะ ทำด้วยแล้วแกก็กินด้วยนะโดยเฉพาะ เลือดสดๆนี่เอาภาชนะมารอง แล้วก็ เอาเครื่องในเอา หัวหมูเอาลิ้นนี่ ไปปิ้ง ทำอยู่นี้ ต่อมาวันหนึ่ง <coughs> พระพุทธเจ้านี่ ได้ เดินทางไปเมืองนั้น นะ แล้วก็ มีผู้คนไปไหว้สักการะพระพุทธเจ้า ในขณะที่คนไปทำบุญเขาก็พูดถึงนายชุนทะว่า ได้ยินนายชุนทะนี่ฆ่าหมูมาหลายปีแล้วแต่ แต่ว่า ไม่เห็นแกทำบุญเลย เออ ข้าวทัพพีเดียวหนึ่งก็ไม่เห็นแกเคยทำ ไม่ไม่เคยเห็นใส่บาตรเลย นะ ข้าววักเดียวก็ไม่นินทำ คนเขานินทากัน ในเวลาต่อมานี่ นายจุนทะนี่ก็ เจ็บป่วย เกิดความทุกข์ หรือว่า เกิดเป็นไข้ตัวร้อนขึ้นมา นี่ว่ากันว่าเนี่ยความร้อนในอเวจีนรกนี่ร้อนมาก ร้อนไปไกลถึงร้อยโยชน์ เคยบอกแล้วท่านผู้ฟังไม่ทราบจำได้หรือเปล่าโยชน์หนึ่งประมาณ สิบหกกิโลใช่ไหม ถ้าร้อยโยชน์ก็เอา เอาร้อยคูณไปแล้วกันว่ากี่กิโล ความไกลของความร้อนในนรก เนี่ยนายจุนทะนี่ก็ร้อง ร้องไปคลานไปทั่วทุกทิศในบ้าน ทิศตะวันตกบ้างทิศตะวันออกบ้าง คนก็ช่วยกันจับปากแม่ร้อง แล้วก็ ในที่สุด แกก็ เสียชีวิต แล้วก็ไปเกิดใน อเวจีมหานรก ทรมานอยู่ เจ็ดแปด วันนะ เนี่ยพระพุทธเจ้า ก็เลยนำเรื่องนี้มา แสดงธรรมตรัสเป็นภาษาบาลีว่าอิทัสโสจติเปจะโสจติ ปาปการีอุปจตะโสจติโสโสจติโสวิหัญญติทิสวากัมมกิริตมัตตโน ผู้ทำบาปเป็นปกติย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ ละไปแล้วย่อมเศร้าโศกย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง เขาเว้นกรรมเศร้าหมองของตนแล้วย่อมเศร้าโศก นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟัง เราทั้งหลายอย่าได้ประมาทในชีวิตนะ ก็คือมีโอกาสทำบุญโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลกฐินอย่างนี้ หรือว่าไม่ใช่เทศกาล ทำบุญทำดีได้ทุกวันแต่ระวังเรื่องของบาปด้วย บางครั้งเราคิดว่าบาปไม่มีเพราะมันยังไม่ให้ผลแต่เมื่อมันให้ผลแล้ว ก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นให้ รักษากายวาจาให้เรียบร้อยคิดดีพูดดีทำดี วันนี้เวลาหมดแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ ยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร